วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวการทลายเครือข่ายอาชญากรรมทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ที่สร้างความเสียหายกับประเทศอย่างมหาศาล ด้วยกลโกงที่ต้องบอกว่าซับซ้อน และแยบยลอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว 2,100 ล้านบาท ฟังไม่ผิดเลยนะ ตัวเลขนี้คือมูลค่าความเสียหายที่รัฐต้องสูญเสียไปให้กับขบวนการนี้ เป็นตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นถึงความร้ายแรงของปัญหาการทุจริตภาษีในบ้านเราได้เป็นอย่างดี และนี่คือชื่อของปฏิบัติการที่เข้ามาปิดฉากขบวนการนี้ จบเกมกลโกงภาษี ซึ่งการเป็นการทำงานร่วมกันของ 2 หน่วยงานหลัก นั่นก็คือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือปอศ และก็กรมสรรพากร เอาละเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดกันไปทีละประเด็นเลย ตั้งแต่เบื้องหลังปฏิบัติการทลายเครือข่าย ไปจนถึงการเจาะลึกกลโกงที่เรียกว่าธุรกิจทิพย์ว่ามันทำกันยังไง แล้วคดีนี้มันบานปลายไปสู่คดีฟอกเงินได้ยังไง รวมถึงวิธีเลี่ยงภาษีรูปแบบอื่น ๆ และสุดท้ายคือบทสรุปของความเสียหายทั้งหมด เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันก่อนเลย ก็ปฏิบัติการที่นำไปสู่การเปิดโปงขบวนการโกงภาษีครั้งประวัติศาสตร์นี้ ในปฏิบัติการครั้งนี้เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 9 ราย ซึ่งที่น่าสนใจมากก็คือหนึ่งในนั้นเป็นลูกสาวของตัวการใหญ่ที่เคยโดนจับไปแล้วในเฟสแรก มีการเข้าตรวจค้นพร้อมกันทีเดียวถึง 11 จุดใน 4 จังหวัด เรายึดของกลางได้เป็นเอกสารทางภาษีที่เยอะมากๆกว่า 30,000 ฉบับเลยนะ ทั้งหมดนี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะใช้มัดตัวผู้กระทำผิดในชั้นศาล ทีนี้มาถึงหัวใจสำคัญของเรื่องกันบ้าง กลไกที่อยู่เบื้องหลังการโกงครั้งมโหฬารนี้ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าธุรกิจทิพย์ มันคืออะไร และทำกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจคำว่าธุรกิจทิพย์กันก่อน ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่ามันไม่มีอยู่จริง พูดง่ายๆ ก็คือการตั้งบริษัทลมขึ้นมาหลาย ๆ แห่ง ไม่มีการทำธุรกิจจริง ไม่มีการซื้อขายสินค้าจริง แต่สร้างเอกสารธุรกรรมปลอม ๆ ขึ้นมาทั้งหมด เพื่อเป้าหมายเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการโกงเงินภาษีจากรัฐ กระบวนการของเขาเนี่ยซับซ้อนแต่เป็นระบบมากเลยนะ เริ่มจาก 1 ตั้งบริษัทผีขึ้นมาก่อนเลย โดยใช้ชื่อคนใกล้ตัวนี่แหละมาจดทะเบียน 2. พอมีบริษัทในเครือข่ายแล้ว ก็สร้างการซื้อขายปลอมๆขึ้นมา ส่งของกันไปมาในกลุ่มตัวเอง 3. จุดนี้สำคัญมาก คือการปั่นราคาสินค้าให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ในแต่ละทอด เพื่อสร้างตัวเลขภาษีซื้อปลอมๆ ให้มันบวมขึ้นมามหาศาล จากนั้น 4. บริษัทสุดท้ายในเครือข่าย ก็จะทำเรื่องส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ ซึ่งทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละ พอส่งออกปุ๊บ ตามกฎหมายแล้ว ภาษีขายจะกลายเป็น 0%ทันที และนั่นก็ทำให้พวกเขาสามารถนำภาษีซื้อปลอมๆที่สร้างกันมาทั้งหมด ไปยื่นขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มจากรัฐ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย เท่ากับว่าได้เงินฟรีๆมาจากอากาศเลยนะ แล้วที่มันเหนือชั้นไปกว่านั้นก็คือ ขบวนการนี้เขามีการพัฒนากลยุทธ์ของตัวเองด้วยนะ จากเฟสแรกที่ใช้แต่บริษัทในเครือข่ายตัวเอง พอมาถึงเฟส 2ที่ลูกสาวเข้ามาคุมเนี่ยเขาฉลาดขึ้นไปอีก ด้วยการดึงเอาบริษัทที่มีตัวตนอยู่จริง แต่ทำธุรกิจซบเซาเข้ามาร่วมขบวนการด้วย เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้ดูเนียนขึ้นไปอีก ทำให้การตรวจสอบทำได้ยากขึ้นไปอีกขั้นเลย ส่งผลให้ความเสียหายในเฟส 2เนี่ยสูงถึง 1,000 ล้านบาทเลยทีเดียว แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะ เพราะการกระทำผิดของพวกเขา มันได้ลุกลามบานปลายไปสู่ความผิดที่ร้ายแรงกว่าการฉ้อโกงภาษี นั่นก็คือการฟอกเงิน คำถามก็คือ อะไรคือเส้นแบ่งที่ทำให้การโกงภาษีธรรมดาธรรมดากลายเป็นการฟอกเงิน ซึ่งมีบทลงโทษที่รุนแรงกว่ากันมาก ตามกฎหมายแล้วการโกงภาษีจะถูกอัปเกรดให้กลายเป็นคดีฟอกเงินได้เนี่ยต้องเข้าเงื่อนไขหลักๆ 4 ข้อด้วยกัน คือ 1. มีเจตนาฉ้อโกงที่ชัดเจน 2. มูลค่าความเสียหายจากการขอคืนภาษีที่เป็นเท็จต้องตั้งแต่ 2 ล้านบาทต่อปีขึ้นไป 3. คือทำกันเป็นขบวนการ มีการวางแผนเป็นระบบ และ 4. มีการซ่อนเร้นหรือยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำผิด และประเด็นสำคัญก็คือ เครือข่ายนี้ทำเข้าเกณฑ์ครบถ้วนทั้ง 4 ข้อแบบเป๊ะๆเลย นั่นทำให้การกระทำของพวกเขาไม่ใช่แค่การโกงภาษีธรรมดา แต่มันคือคดีฟอกเงินเต็มรูปแบบ ซึ่งแน่นอนว่าบทลงโทษนั้นหนักกว่าเดิมหลายเท่าตัว ถึงแม้ว่าเคสนี้จะดูซับซ้อนมากนะ แต่จริงๆ แล้วรากฐานของมันก็มาจากกลวิธีเลี่ยงภาษีแบบคลาสสิกที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้าง เดี๋ยวลองมาดูกัน นี่เป็นแค่ตัวอย่างรูปแบบการโกงภาษีที่เจอบ่อยๆ นะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ตัวแทนเชิด หรือที่เรียกกันว่านอมินีเพื่อแตกฐานภาษี หรือการไปซื้อใบกำกับภาษีปลอมๆ จากที่ต่างๆ มาใช้เป็นรายจ่ายของบริษัท แต่เคสที่เราคุยกันอยู่นี่คือการเอารูปแบบที่ 7 หรือการตั้งบริษัทเพื่อออกใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยมาต่อยอดให้มันซับซ้อนและเป็นระบบมากขึ้นไปอีก ด้วยการสร้างเครือข่ายบริษัทลูกโซ่ เพื่อปั่นตัวเลขภาษีให้มันสูงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว ต้นทุนที่แท้จริงของอาชญากรรมครั้งนี้คืออะไรกันแน่ และใครคือผู้ที่ต้องจ่ายให้กับความเสียหายที่เกิดขึ้น นี่คือประโยคที่สรุปแก่นของปัญหาทั้งหมดได้ดีที่สุดเลย เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ต้องแบกรับความเสียหายจากการทุจริตครั้งใหญ่นี้ ก็คือประชาชนทุกคน เงิน 2,100 ล้านบาทที่หายไปจากระบบ แท้จริงแล้วมันเป็นเงินของใครกันแน่ คำตอบมันเรียบง่ายแล้วก็เจ็บปวดมากในเวลาเดียวกัน เงินจำนวนมหาศาลที่รัฐสูญเสียไปคือเงินภาษีของเราทุกคน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ควรจะถูกนำไปใช้สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล หรือพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ให้กับประเทศ แต่กลับถูกคนเพียงไม่กี่คนฉ้อโกงไป มันคือการทำลายโอกาสในการพัฒนาประเทศของเราอย่างที่ประเมินค่าไม่ได้เลย
เคยตั้งคำถามกันไหมว่าทำไมบางคน บางบริษัท ถึงดูเหมือนจะรวยแต่กลับจ่ายภาษีน้อยลงทุกที วันนี้เราจะมาเจาะลึก 10 กลวิธีเลี่ยงภาษีที่บรรดาคนมีเงิน นักธุรกิจหรือแม้แต่นักการเมืองนิยมใช้กัน ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากปากคำของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกรมสรรพากรเองโดยตรง มาดูกันเลยว่าโลกของการเงินมันมีซอกหลืบที่ซับซ้อนขนาดไหน ก่อนจะไปดูเทคนิคต่างๆ ต้องเคลียร์ประเด็นสำคัญก่อน ว่าเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดแบบบังเอิญ แต่มันคือการวางแผนที่ถูกคิดมาอย่างเป็นระบบ ทุกขั้นตอนต้องอาศัยทีมงานมืออาชีพ ตั้งแต่นักบัญชีไปจนถึงบริษัทที่ปรึกษาที่จะช่วยกันหาช่องโหว่ของกฎหมาย เพื่อเป้าหมายเดียว คือทำให้จ่ายภาษีน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จุดเริ่มต้นของเกมไล่จับ หรือเกมซ่อนหาที่ไม่มีวันจบสิ้น ระหว่างฝั่งหนึ่ง คือกรมสรรพากรที่พยายามไล่ตามเก็บภาษี กับอีกฝั่งคือกลุ่มคนที่มีทั้งเงิน และความรู้ที่คอยหาช่องทางใหม่ๆ เพื่อจ่ายภาษีให้น้อยลงตลอดเวลา ซึ่งนี่แหละคือที่มาของกลวิธีทั้งหมดที่เรากำลังจะมาดูกัน มาเริ่มกันที่กลวิธีกลุ่มแรกเลยที่เน้นการใช้คนมาเป็นเครื่องมือในการหลบเลี่ยงภาษี วิธีการในกลุ่มนี้อาจจะฟังดูเบสิกที่สุด แต่เชื่อเถอะว่ามันได้ผลดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว รูปแบบหลักๆ จะมีอยู่ 2 อย่าง 1 คือการใช้ตัวแทนเชิด หรือที่เรียกกันว่านอมินีให้มารับรายได้แทนเรา เพื่อจงใจกดตัวเลขรายได้ของตัวเองให้ต่ำ จะได้เสียภาษีในอัตราที่ถูกลง 2. คือการตั้งคณะบุคคลขึ้นมาหลาย ๆ คณะ เพื่อซอยเงินก้อนใหญ่ออกเป็นเงินก้อนเล็ก ๆ หลาย ๆ ก้อน พอรายได้แต่ละก้อนมันน้อยลง อัตราภาษีที่ต้องจ่ายก็น้อยตามไปด้วย แถมยังหักค่าใช้จ่ายซ้ำซ้อนในแต่ละคณะได้อีกต่างหาก ลองดูตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงในธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ที่แหล่งข่าวบอกว่าส่วนมากมีนักการเมืองเป็นเจ้าของอยู่เบื้องหลัง พวกเขาจะนิยมเอาชื่อคนงานของตัวเอง มาตั้งเป็นผู้รับเหมาช่วง แล้วกระจายรายได้ออกไปให้แต่ละคนมีรายรับไม่ถึง 1.8 ล้านบาทต่อปี เพื่อจะได้ไม่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT นั่นเอง รูปแบบนี้ก็คล้ายๆ กับกรณีของดาราที่เคยเป็นข่าวใหญ่ ที่ใช้ชื่อญาติผู้ใหญ่มารับเงินค่าตัวแทน ทั้งหมดก็เพื่อทำให้รายได้ก้อนโตๆหลุดรอดออกจากระบบภาษีไป ส่วนการตั้งคณะบุคคลนี่ถือเป็นเทคนิคยอดนิยมในกลุ่มคนที่มีรายได้สูง แต่อยู่ในรูปแบบอาชีพอิสระ อย่างเช่นที่ปรึกษา ศิลปิน หรือดารานักแสดง อย่างในกรณีของคุณชมพู่อารยาที่เคยเป็นข่าว ก็เป็นการใช้วิธีนี้ในการกระจายรายได้ของตัวเองออกไป เพื่อให้แต่ละส่วนที่แยกออกไปนั้น เสียภาษีในอัตราที่ต่ำลง ถือเป็นการใช้ช่องว่างทางกฎหมายได้อย่างชาญฉลาดเพื่อลดภาระภาษี มาถึงหมวดที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเลี่ยงภาษีเลยก็ว่าได้ นั่นคือการตกแต่งบัญชี มันคือมายากลที่สามารถเสกให้กำไรของบริษัทที่ควรจะมีอยู่มหาศาล หายวับไปจากหน้ากระดาษได้ในพริบตา ตอนที่ต้องยื่นเอกสารให้สรรพากร วิธีการในหมวดนี้มีสารพัดรูปแบบเลย ตั้งแต่การสร้างรายจ่ายเทียม หรือที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายทิพย์ การไปหาซื้อใบกำกับภาษีปลอม ซึ่งแหล่งยอดฮิตก็คือปั๊มน้ำมัน ไปจนถึงการซ่อนรายรับ โดยจงใจไม่บันทึกยอดขายให้ครบถ้วน หรือที่ advance ขึ้นไปอีกคือการตั้งบริษัทผีขึ้นมา เพื่อสร้างธุรกรรมปลอมๆ ซื้อขายกันเองในเครือ ทั้งหมดนี้ทำไปเพื่อเป้าหมายเดียว คือทำให้ตัวเลขกำไรในบัญชีที่ต้องส่งให้รัฐ ต่ำกว่าความเป็นจริงให้ได้มากที่สุด ภาพนี้สะท้อนกลยุทธ์ที่เรียกว่าบัญชีสองเล่มได้ชัดเจนมาก เล่มแรกคือเล่มที่ทำไว้สำหรับโชว์ แต่งตัวเลขให้สวยหรู อัดรายจ่ายเข้าไปเยอะๆ จนบริษัทแทบไม่มีกำไรหรือถึงขั้นขาดทุน เพื่อยื่นให้สรรพากร ส่วนอีกเล่มคือเล่มที่เป็นของจริงที่เก็บไว้ดูเอง ซึ่งในนั้นจะบันทึกกำไรมหาศาลที่แท้จริงของบริษัทเอาไว้ มีตัวอย่างหนึ่งที่เจ้าหน้าที่สรรพากรเล่าให้ฟังแล้วบอกว่ามันตลกร้ายที่สุด คือการไปตรวจเจอบริษัทรับเหมาก่อสร้างถนน แต่พอเปิดดูในบัญชีกลับเจอบิลค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่มหาศาลเป็นค่าสี ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย นี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างรายจ่ายปลอม ที่บางครั้งก็ทำกันแบบดื้อๆซึ่งหน้าแบบนี้เลย อีกเทคนิคหนึ่งที่ซับซ้อนและแนบเนียนขึ้นไปอีก คือการซื้อบิล ลองนึกภาพตามแบบนี้นะ บริษัทกมีกำไรเยอะมาก ไม่อยากเสียภาษีแพงๆ ก็จะไปติดต่อบริษัทขอที่อาจจะเป็นพรรคพวกกัน เพื่อขอซื้อใบกำกับภาษีค่าบริการที่ไม่มีอยู่จริง เช่น ค่าการทำตลาด 20 ล้านบาท บริษัทกอาจจะจ่ายเงินใต้โต๊ะให้บริษัทขอไปแค่ล้าน2ล้าน แต่สามารถเอาบิลมูลค่า 20 ล้านนั้น ไปลงเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทตัวเองได้ทันทีทำให้ประหยัดภาษีไปได้มหาศาล นี่คือการสมรู้ร่วมคิดที่สร้างความเสียหายให้กับรัฐอย่างมาก นอกจากกลโกงทางบัญชีที่ใช้ได้กับแทบทุกธุรกิจแล้ว มันยังมีเทคนิคเฉพาะทางที่เหมือนกับถูกออกแบบมาเพื่อธุรกิจบางประเภทโดยเฉพาะเลย ซึ่งในที่นี้เราจะมาดูตัวอย่างจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ที่มีช่องทางเฉพาะตัวในการเลี่ยงภาษีที่น่าสนใจมาก วิธีที่นิยมทำกันมากในวงการอสังหา ก็คือการทำสองสัญญา เวลาจะขายบ้านพร้อมที่ดิน แทนที่จะทำสัญญาซื้อขายฉบับเดียวจบ พวกเขาจะแยกมันออกเป็นสองฉบับ คือสัญญาซื้อขายที่ดินเปล่าฉบับหนึ่ง กับสัญญาว่าจ้างก่อสร้างบ้านอีกฉบับหนึ่ง ผลที่ตามมาคือ รายได้ที่เข้าระบบของบริษัทพัฒนาอสังหา จะมีแค่ค่าที่ดิน ซึ่งกำไรน้อยนิด ส่วนรายได้ก้อนใหญ่อย่างค่าก่อสร้างบ้านจะถูกแยกออกไป กลายเป็นธุรกรรมส่วนตัวระหว่างผู้ซื้อกับผู้รับเหมาทำให้รายได้ส่วนนี้หายไปจากระบบภาษีของบริษัททันที ส่วนผู้พัฒนารายใหญ่ที่สร้างคอนโดตามเมืองท่องเที่ยว ก็มีอีกวิธีหนึ่ง คือจะประกาศขายห้องออกไปแค่บางส่วนเท่านั้น ส่วนห้องที่เหลือก็จะเก็บไว้ทำเป็นโรงแรม ปล่อยเช่ารายวันให้กับนักท่องเที่ยว แต่รายได้จากการบริการโรงแรมตรงนี้ จะไม่ถูกนำมาบันทึกในบัญชีของบริษัทเลยทำให้บริษัทไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม จากรายได้ค่าบริการส่วนนี้แม้แต่บาทเดียว และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้าย ซึ่งเป็นปัญหาที่ใหญ่หลวง และแก้ไขได้ยากที่สุด มันไม่ใช่เรื่องของเทคนิคการเงิน หรือกลโกงทางบัญชีอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของอำนาจที่อาจจะอยู่เหนือกฎหมาย นี่คือประเด็นสำคัญที่สุดที่เจ้าหน้าที่สรรพากรสะท้อนออกมา คือการตรวจจับการโกงภาษีในยุคนี้ มันไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะมีเทคโนโลยีช่วย แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการนำตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้ เพราะคนเหล่านั้นมักจะมีอิทธิพลทางการเมือง เป็นเกราะกำบังชั้นดีคอยคุ้มกันอยู่ นี่คือคำพูดที่มาจากแหล่งข่าวในกรมสรรพากรโดยตรง ที่บอกว่าพวกเราเจอนักการเมืองบีบมาตลอด โดยเฉพาะเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าไปตรวจสอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งส่วนใหญ่มีความเชื่อมโยงกับนักการเมือง ก็จะมีสัญญาณเตือนส่งมาทันที ในทำนองที่ว่าพวกข้าใครห้ามแตะ มันคือการส่งสารเพื่อข่มขู่เจ้าหน้าที่ให้หยุดการสืบสวนทันที และนี่คือบทสรุปที่น่ากังวลที่สุดของเรื่องทั้งหมด มันทำให้เราเห็นว่า กรณีการเลี่ยงภาษีครั้งใหญ่ ๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มธุรกิจที่มีความเชื่อมโยงทางการเมือง มักจะจบลงแบบที่ไม่มีใครต้องรับผิดชอบอะไรเลย เพราะมีอำนาจที่มองไม่เห็นเข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมโดยตรงทำให้กฎหมายภาษีไม่สามารถบังคับใช้กับทุกคนได้อย่างเท่าเทียมกัน สุดท้ายนี้ ข้อมูลทั้งหมดที่ถูกเปิดโปงออกมา ก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่ว่า เมื่อการบังคับใช้กฎหมายภาษีไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า ใครทำถูกหรือทำผิด แต่กลับขึ้นอยู่กับว่า ใครมีอำนาจมากกว่ากัน แล้วความยุติธรรมในระบบนี้มันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ และที่สำคัญไปกว่านั้น เงินภาษีจำนวนมหาศาลที่รั่วไหลหายไปจากกลโกงเหล่านี้ มันควรจะถูกนำกลับมาพัฒนาประเทศและคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนได้อีกมากแค่ไหน
The Shortkey สาระดีๆ ที่จะเปลี่ยนทุกวันเป็นโอกาส